ก็โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม KARUMA นะแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 646 นะครับผมอ้าวโอเคนะจะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่จะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 646นะครับผมก็หลังจากที่เราแบบไม่ทำคลิปในเซิร์ฟเวอร์นี้มานานใช่ไหม วันนี้เราจะทำการสุ่มกาโร่นะครับผมแต่ไม่ใช่สุ่ม part 2นะ คือเราไม่แผนนะครับผมเราจะสุ่มแค่ part 1นะครับผมแล้วก็รอกิจกรรมนะคืออนาคตมันจะมีกิจกรรมทางด้านแจกลูกแก้วกาโร่มานะครับผมกับหินพัฒนานะครับผมเราก็จะสุ่มกาโร่เอาแค่ part 11พอนะครับผมให้มันปลดล็อกตัวละครเฉยๆนะเราก็จะสุ่มเอาแค่ part 1แล้วทีนี้ ที่เราก็คือเราจะสุ่มทั้งหมด180ใบนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องลุ้นด้วยนะ ใน180ใบเนี่ยต้องให้ได้หินพัฒนา หินอันเนี้ยหินพัฒนา2ลูก หรือไม่ก็เป็นลูกแก้วอีก1ลูกอ่ะ เราจะมาทำการสุ่มกันนะครับผมในคลิปนี้นะคือตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์มันก็ได้ทำการรีเรียบร้อยนะคือมันรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับผมรวมกับ645นะ645 646รวมด้วยกันนะ ตอนนี้พลังเราก็ยังไม่ได้เปิดพลังนะครับผมพลังเราก็อยู่ที่22นะครับผมถ้าเราเปิดก็ประมาณ ที่1ที่2นะครับผมถ้าเราเปิดนะตอนนี้นะโอเคนะครับผมเราจะไปทำการสุ่มกาโร่ให้ดูกันเลยปะ ก็เข้ามาที่อัญเชิญนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็นี่เลยเด้งมาหน้าแรกนะครับผมตรงนี้นะ คือเรามีตั๋วดำทั้งหมด355ใบนะตรงนี้ คือตั๋วดำได้จากไหนนะครับผมบอกเลยว่าไปกดแพ็คสเต็ปมาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้คือสเต็ปค่อนข้างเยอะกดมาเนี่ยดูดิกดถึง 1,200 นะครับผมตรงนี้นะแต่ว่าก็เกลืออยู่นะพี่อ้อยเหมือนจะได้เกลือมานะแต่ก็ไม่ได้เกลือมากนะครับผมตั๋วดำก็ค่อนข้างดีนะได้มา300กว่าใบ ถือว่าใช้ได้ตรงนี้ตั๋วดำถือว่าใช้ได้ เราทำการสุ่มกาโร่ให้ดูดีกว่านะผมปะ ก็เข้ามาที่กาโร่ใช่ไหมตรงนี้ ไม่ขออะไรมากครับผมขอหินพัฒนาเยอะๆ กับหินปลุกตื่น1ลูกพอหรือ2ลูกก็ดี ไปผม10ใบแรกนะผม10ใบแรกเราจะลุ้นกันก่อน ที่เหลือเราค่อยกดข้ามนะเพราะเราสุ่มแค่180นะครับผมรอบนี้นะ ไม่ได้สุ่ม300นะเราไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะ ค่อยๆค่อยๆสุ่มไปนะครับผมตรงนี้นะแล้วแสงสีม่วงมา มันได้ลุ้นนะแสงสีม่วงอ่ะผมบอกเลย เพราะว่าสีแดงมันไม่มีขึ้นสีนะครับผมมันเป็นสีม่วงนะ อ่ะตรงนี้เกลือไปนะครับผมได้มาเป็นทางด้านบอลทองนะ ทุกๆการสุ่มนะครับผมสำหรับ UR มันจะได้นี่มานะเศษตัวละครนะตรงนี้ต้องการเยอะมากผมบอกเลย เอาเศษไปทำอะไรเอาเศษไปอัพดาวตัวละครนะครับผมให้เป็น 3-4 ดาวนะ กดข้ามไป กดข้ามไปรัวๆก็ได้นะจริงๆอ่ะ เรามี350ใช่ไหมเราต้องสุ่มให้เหลือประมาณ100เท่าไหร่170เหลือ170ใบ เอาไว้กดโซนิกต่อนะโซนิกประมาณ part 2น่าจะต้องดีนะ part 2น่าจะดีสุด โอ้โหเกลือไป2 roll แรก โลที่4เราค่อยลุ้นแล้วกันนะ โลที่3เรากดข้ามไปได้ โอเคยังไม่มีอะไรมานะยังไม่มีอะไรนะ ไปต่อโลที่4ครับผมโลที่4นะตอนนี้ก็ลุ้นกาโร่นะผมคือกิจกรรมมันมีแจก ค่อนข้างดีนะกิจกรรมอะ ทำให้เราประหยัดตั๋วไปได้เยอะนะตรงนี้ แล้วก็ประหยัดตั๋วแดงเอ้ยประหยัดตั๋วดำไปได้นะจากใครที่จะพัด2เสีย300ใบก็กดแค่180ใบ ถ้าคุณดวงดีได้ลูกแก้วมา ก็คือรอของแจกเลย สบายนะตรงนี้นะ ไม่ต้องรีบมากค่อยๆสุ่มไปครับผม ก็กดสุ่มไป โลที่50เข้าไปแล้วนะครับผมโลนี้มีโอกาสลุ้นมาก มีโอกาสลุ้นว่าจะเป็นสีทองหรือว่าสีม่วง อ้าวโอเคลูกแก้วออกใน50ใบ ก็โอเคนะถือว่าดวงดีนะครับผมเราได้ใน50ใบนะครับผมแล้วก็ไปกดกันต่อนะครับผมนี้นะกดกันต่อคือตอนนี้เราสบายแล้วนะเว้ยคือเราก็แค่ เอาหินพัฒนาอย่างเดียวแล้วตอนนี้เรามีหินอะไรเรามีหินศูนย์คือหินอย่างเดียวตอนนี้ขอแค่หินประมาณ 2-3 ลูกได้ไหมหินสัก 3-4 ลูก มา 2-3 ลูกยิ่งดี2ลูกมา โหลุ้นหินครับผมตอนนี้คือลุ้นหินบอกเลยตอนนี้คือลุ้นหินครับผมเปิดไปให้ครบ180ใบเพื่อลุ้นหิน2ครั้งละไปต่อโลที่80 80นี่ก็มีลุ้นนะแต่ว่าผมรอไปลุ้นโลที่90ดีกว่า80มันขึ้นมา3โลเองนะต่อจากเมื่อกี้นะ ไปครับผมเราลุ้นไปที่โลที่40ตรงนี้เราขออนุญาตกดต่อยนะครับผมตรงนี้นะคือลุ้นทุกๆ40ครั้งหรือ50ครั้งนะครับผมที่เหลือผมก็กดข้ามให้นะ ไป ต่อยไปนะผมโลที่90นะ คือตอนนี้ถือว่าดวงเราโอ้โหแม่งสีทองกดข้ามเลย คิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่ ผมว่าและแม่ง SSR ปล่อยมาจากการัวมาเอามาเพื่อ ขออย่างเดียวนะอย่าสีทองออกเยอะเลยขอร้อง ผมไม่ต้องการตัวละครของคุณนะครับผมคุณกาโร่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวละครอะ หินพัฒนาลูกแก้วเอามาเพิ่มลูกแก้วเพิ่มก็ดีแต่ว่าหินพัฒนาก็ขาดเวละ หินพัฒนาขาด เราจะแตกปะนี่ ถ้าเราไม่ได้หินพัฒนาคือเราต้องสุ่มเกิน180ใบนะผมบอกเลย อาจจะเกิน200ด้วย ถ้าเราไม่ได้หินพัฒนา โอเค โอเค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 ครบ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 โอเคนะครับผมเราสุ่มมาทั้งหมดประมาณ120ใบไหม120ใบแล้วได้ลูกแก้ว1แล้วก็หิน1นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนะสุ่มไปกี่ใบ เราสุ่มไปตอนนี้130นี่หว่าอีก50ครั้งเราจะพอนะครับผมอีก50ครั้งเราพอละตรงนี้ ไปครับผมอีก50โลนะขออนุญาตกดต่อยนะครับผม50โลสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตกดต่อยนะ กดต่อยกับกดสลับข้ามไปนะ ตรงนี้ก็ไซตามะมันค่อนข้างดีนะครับผมเกมมันอัปเดตมาใหม่ค่อนข้างดีมันแจกของเยอะดีนะครับผมคือ แจกลูกแก้ว UR ตัว meta ใหม่อ่ะ ปกติมันแจกมันก็แจกแต่ตัวเก่าๆนะ แบบเติมครบอะไรนู่นนี่นั่นมันแจกแบบตัวเก่าๆนะ อันนี้คือแจกแบบตัวใหม่เลยนะแจกตัวแบบตัวเข้าใหม่อ่ะถือว่าค่อนข้างดีนะ สีทองมาเยอะโอ้โห ถ้าทองไม่ออกนะแม่งไปออกสีแดงแม่งโคตรคือแบบโคตรดีนะเซิร์ฟเวอร์นี้นะ แต่คือแบบแม่งไปออกสีทอง2สีละ ไปต่อครับผมอีก2โลสุดท้ายเราพอละ อีก3โลดิ3โลสุดท้ายเราพอ ให้มันจบแค่ตรงนี้ ให้มันจบแค่กดข้าม โอ้โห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  late game late game โคตรสุด กดข้าม late game โคตรเอาอ่ะไม่เอาผมจัด โอ้โหกี่ใบละมาไปดูกัน170มาครับใบสุดท้าย ขอหินพัฒนาเพราะตอนนั้นเราขาดหินพัฒนาเว้ยเราไปปลุกตื่นแล้วก็ขาดหินพัฒนาอีก2อันเพื่อทำ part 2เข้าใจปะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีทอง One Punch Man One Punch Man One Punch Man สีอะไรสีม่วงโอเคยังได้ลุ้นได้ลุ้นอันนี้คือได้ลุ้น อันนี้คือได้ลุ้นผมบอกก่อน โอ้โหพอได้แล้วเลยอุ้ยสวยสวยครับผมได้หินพัฒนามา2ถือว่าสวยรถสุดท้ายพอดีถือว่าสวยถือว่าสวยไปครับผมเราไปทำการปลุกตื่นดีกว่านะคือเราค่อนข้างดวงดีนะตรงนี้คือเรากดมาเนี่ยเราได้หินลูกไอหินอันเนี้ยมา2นะ แล้วก็ได้ลูกแก้วอีก1โอ้โหถือว่าดวงดีมากๆนะตรงนี้นะ เราไปกดรับมาครับผมอ่ะ เอาทั้งหมดมานะครับผมตรงนี้นะเราก็จะได้ลูกแก้วเป็น2นะผมแล้วก็ หินพัฒนา3ตรงนี้ คือค่อนข้างดีนะครับผมตรงนี้นะเราก็ใส่รูปร่างกาโร่ไปเลย อ่ะไปสุ่มมาก็ขอใส่กาโร่หน่อยแล้วกันนะครับผมรูปร่างตัวละครนะนี่นะผมร่างตัวละครกาโร่มีระยะเวลา7วันนะครับผมจากที่เราสุ่มนะ คือตัวมันค่อนข้างเท่นะดูดิดูโมเดลมันดิ ค่อนข้างเท่นะผมโมเดลแบบจิ้งจกกระเป๋าใส่เสื้อฮูดเท่ๆนะ อ่ะ ตรงนี้ก็บอกก่อนว่า มันดีตรงที่ กาโร่เราอะ มี SNR บวกทำให้เราสามารถปลดพลังได้นะ ก็ไปทำการปลุกตื่นมาให้ดูกันเลยดีกว่านะผมในคลิปนี้นะ อันนี้เป็นเราต้องไปกาโร่ร่างแรกใช่ไหมอ่ะอยู่นี่นะการที่เราแบบเลื่อนหามาสักพักนึงนะคือเลื่อนหามานานมากเราไม่เจอนะเรามาเจอแล้วนี่นะเป็นกาโร่ SNR นะผมเพื่อที่ทำ UR นะครับผมก็กดเปิดไป ยืนยันเปิดใช้ในอนาจารย์หมายเลขการบัฟตัวละครฮะ คืออะไรวะ ก็ต้องเปิดดิ ใช่ไหม อ่ะ มันต้องให้เปิดอยู่แล้วมันแจ้งเตือนทำไมผมงง เปิดไป เปิดไปต่อ4แผ่นภาพนะครับผมต้องเปิด4แผ่นภาพเพื่อที่จะ ปลดตื่น UR นะผมตรงนี้นะก็ปลุกตื่น UR ไปนะผมตรงนี้นะอ่ะ ก็เป็นด้านกาโร่เรานะครับผมอ่ะ ก็ดูท่าของมันเตะไปต่อยต่อยเตะ หมัดค้างเตะสวย ก็โอเคนะผมเราได้ทางด้านกาโร่ UR เป็นที่เรียบร้อยนะผมตรงนี้นะคือโมเดลมันเท่นะสำหรับร่างนี้นะ มันมีอีกร่างนึงที่โคตรเท่คือร่าง skin ของมันนะครับผม ก็กดปิดไปกดปิดหน้าจอไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วเข้าไปที่ตัวละครนะ แล้วทีนี้ก็ไปที่จัดทีมนะครับผมกาโร่เราก็อยู่ตรงนี้นะ เราทำการปั้นกาโร่ให้ดูกันนะครับผมตรงนี้นะของที่เราจะใส่นะผมเราจะย่อยอัศวินทิ้งไปเลยนะ คืออัศวินเป็นตัวที่เราแบบไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมตรงนี้นะ เราก็จะของจากอัศวินนะครับผมมาใส่ให้กาโร่นะ อ่ะแต่ของแดงยังไม่ครบนะครับผมสำหรับกาโร่นะ ผมคิดว่าผมจะย่อยไอ้นี่อยู่ ย่อยด้วงนะผมมาอัพอัศวินเอ้ยเอาย่อยด้วงมาอัพกาโร่นะเพราะกาโร่เป็นตัวละครที่แบกตัวเดียวในทีมเราได้นะ ไปครับผม ประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์นะแล้วก็ ตาเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวผมไปอัพให้ดูนะครับผมอ่ะโอเคไปขออนุญาตอัพแป๊บนึงครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับกาโร่ผมก็พลังอยู่ที่14ล้านนะครับผมตรงนี้นะก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันแรกกาโร่14ล้านนะตรงนี้อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์ก็ใส่2แดง2ชิ้นนะ ส่วนตาเฉพาะอัปเกรดก็ตรงนี้อัตราเฉพาะไป4ดาวนะครับผมแล้วก็ item เฉพาะ2ดาวนะการ์ด buff ตรงนี้ค่อนข้างดวงค่อนข้างเกลือครับ อันนี้ดีหน่อยเป็นโบนัสให้พีผมทำทิ้งไว้นะเป็น3แถวนะครับผมแต่ที่เหลือค่อนข้างแย่นะอันนี้เป็นอาตา critical ก็จริงนะครับผมแต่ว่า เศษเราไม่พอขึ้นต่อนะเราไม่พออัพตันนะตรงนี้มีค่อนข้างแย่เหมือนกันครับผมตรงนี้ คือนี่เลย แลกตัด damage มาชิ้นเดียวนะที่เหลือก็เป็นของค่อนข้างแย่เหมือนกันเป็นโจมตี2ชิ้นนะครับผมแล้วป้องกันอีก1ชิ้นคือเราไม่ได้ใช้นะครับผมอ่ะ ต้องรีทิ้งนะครับผมเซตอย่างนี้นะแต่ว่า เราไม่มีกุญแจนะครับผมเราก็เลยเก็บไว้ก่อนนะพลังเราก็เลยได้แค่นี้นะแล้วต่อไปนะผมไปที่ skill นะ skill เราอัพไปได้แค่13ขั้นนะครับผมตรงนี้ก็คือขาดตรงนี้นะ เราก็ค่อยๆดันไปดีกว่านะผมเรายังไม่อยากย่อยดวงนะ ปลดล็อกดาวนะผมแล้วก็4ดาวเหลือง2ดาวม่วงเรียบร้อยนะผมตรงนี้นะอีกไม่กี่เศษก็ จะขึ้น3ดาวม่วงได้นะครับผมตรงนี้นะ ตรงนี้แผนทักษะนะครับผมก็ปลดล็อกทั้งหมด6ช่องเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะ ปลดล็อกหมดเลยนะผมเป็นเวล7ทั้งหมด4ชิ้นปะ เวล7 5ชิ้นนะครับผมตรงนี้เวล7หมดนะ แล้วตรงนี้อีก2ชิ้นนะครับผมคือเอาของจากด้วงมาตรงนี้นะ ตอนนี้ก็คือด้วงเราก็ใส่ของง่อยๆเลยนะครับผมตรงนี้นะด้วงเราอยู่ที่18ล้านนะ คือใส่ของง่อยๆไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราเอาของมาให้กาโร่หมดนะครับผมแล้วก็สำหรับ skill passive นะครับผมเราก็เป็น skill passive 1นะครับผมตรงนี้นะคือที่เราเอาแค่ passive 1นะครับผมเพราะว่าเรารอกิจกรรมกาโร่ UR มานะคือมันเป็นทางด้านกิจกรรมแจกตัวนะแจกลูกแก้ว1ลูกนะครับผมแล้วก็แจกหินพัฒนา1อันนะ คือเรารอได้นะครับผมเพราะตอนนี้เรามี ลูกแก้วเหลืออยู่1นะครับผมแล้วก็หินพัฒนาอีก1แล้วก็นี่เลยเรามีกล่องนะครับผมมีกล่องเลือกหินพัฒนาอีก1นะครับผมก็คือเราครบเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย คือเราพอเรียบร้อยแล้วนะคือผมก็เลยรอกิจกรรมมาเราสามารถทำ part 2ได้ฟรีๆนะต้องรีบครับผมตรงนี้นะก็โอเคนะครับผมเราจะพามาดู skill ทางด้านของกาโร่กันนะครับผมมาดู skill กับวัด damage กาโร่ให้ดูนะครับผมว่าพลัง14ล้านเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่นะไปที่ห้องฝึกซ้อมนะครับผมห้องฝึกตอนนี้เป็นห้องที่ วัด damage ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับวัด damage ตัวละครของเรานะ ก็เข้าสู่สนามต่อสู้ไปนะผมกาโร่เราก็รอปล่อยหมัดจากกาโร่ไปเลย ตรงนี้ combo สายฟ้าแลบว่ะ combo สายฟ้าแลบเห็นไหมมันเป็นอนิเมะแบบแอนิเมชันเกมนะ45ล้านเอ้ย450ล้าน damage นะ450ล้าน damage แล้วถ้าทีมตรงข้ามตีมานะครับผมมันก็จะสะท้อน damage ไปนะ อันนี้ก็สะท้อนไปเรื่อยๆนะครับผมสะท้อนไปทีละ เท่าไหร่นะโอ้ยสะท้อนทีละ10กว่าล้านนะ สะท้อนค่อนข้างแรงนะครับผมเนี่ยโอ้สะท้อนแรงมาก20ล้านอะสะท้อน damage อะ แล้ว ปล่อยไปอีกหมัดหนึ่งนะครับผมปล่อยหมัดจากกาโร่ไป ตูม damage เข้าไปที่เท่าไหร่ KO ไปนะครับผม damage 45ล้านนะคือ damage มันค่อนข้างแรงนะครับผมสำหรับทางด้านกาโร่นะเพราะว่ามันโจมตี6เป้าหมายด้วยนั่นแหละ damage มันเลยแรงนะแล้วก็แอนิเมชัน ค่อนข้างสวยนะ เพราะงั้นเราจะรอสุ่มอาวุธเฉพาะกาโร่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผมสำหรับ แอนิเมชันกาโร่ไป เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับผมไป ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับที่เราพาไปดู skill ของทางด้านกาโร่มานะครับผมใครที่ถูกใจไหมหรือว่ายังไงนะครับผมอย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ได้มากดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมตรงนี้ผมบอกเลยว่าที่กาโร่ที่ผมชอบอย่างเดียวนะคือฟังก์ชัน costume เว้ย คือชุดนี้มันก็เท่นะแต่ว่าชุดนี้แม่งอนิเมะอะจากอนิเมะอะค่อนข้างเท่นะ แต่ร่างนี้มันก็เท่อะเอาจริงๆชุดมันค่อนข้างเท่นะเอาแบบมาก็แบบค่อนข้างสวยผมค่อนข้างชอบชุดแบบนี้นะ แต่ชุดนี้แม่งชุดจากอนิเมะเด ชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะแล้วแถมปลดล็อก skill แม่งได้นี่ด้วยปลดล็อก skin อะซื้อ skin อะ ได้พลังเพิ่มขึ้นด้วยตัวละครโหดกว่าเดิม ก็ใครที่สนใจอยากซื้อก็ไปซื้อกันได้นะครับผมสำหรับ skin กาโร่ตรงนี้นะก็เหมือนเดิมครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่กดไลค์กดติดตามกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมแล้วคลิปนี้คงไม่มีแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ